Lalitphat number สองแปดแปด บัดนี้เป็นครั้งที่ แปดสิบสอง ตรงกับวันที่ สามสิบ เดือนหนึ่ง หกเก้า ข้าพเจ้า Lalitphat ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิ อันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุอัตตาคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุ สัคคโมขทัง สัคเคกาเมจะรูเปคิริสิขะรัตเตจันตลิเขวิมาเน ทีเปรัตเถจคาเมตลุวนาคาหเนเคหะวัตุมหิเขเตภุมาจายันตุเทวาชละทละวิสเมยขะคันธพนาคา ติฏฐันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนากาโลอายัมพทันตาธัมมัสสวนากาโลอายัมพทันตาธัมมัสสวนากาโลอายัมพทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสถิเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพปานินางปุริตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปทวา มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปุริตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปทวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินางปุริตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปทวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะ อาระหันเตหิทัสสะหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ อัตโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอายังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะยานูนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยยถาปินามะภรวาปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังปัสสาเลยะปัสสาริตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวานาสมิง เทวกายาสมาคตาอคตัมหะอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอัปปลาชิตะสังคันติอัตโขอปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตันตะภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมังสุสารถีวะเนตานิคะเหตวาอินทิยานิลักขันติปันทิตาติ อัตโขอปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปาริคังอินทขีลังโอหจมะเมชาเตจารันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตโขอปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสารนังคตาเสนะเตขมิสันติอภายภูมิงปหายามนุสังเทหังเทวกายังปาลิปูเลสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยภูเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสสานายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตะมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิ ไมหังเอตะละหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตะละหิอจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถะสาธุกังมนะสิกโรธะภาสิสามิติเอวันพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะสิโลกะมนุสกัสสามิ ยัตถะภูมาตทัสสิตาเยสิตาเกริคพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหวาสาลีนาโลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตะมนัสสาสุทธาวิปัสสนมนาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัทเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตา เตวิชานาถาภิกขโวเตจะอัตตปะมะกะลงสุตวาพุทธสสาสนังเตสัมปาตุละหุยานังอามนุสานาทัสนังอเปเกสตัตมาตะขุง สหัสสังอัฏฐสตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานามัทสุงอเปเกนันตมัทขุงทิสาสัพพาปุตตาอาหุงตันจะสัพพังอภิญญายะวาวะกิตวานะจักขุมาตโตอมตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตตยิสามิ คีละหิอนุปุพโสสตะสหัสสาวยขาภูมากปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโต วันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังชาสหัสสาเหมวตายขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสตาคิลาติสหัสสายขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสละสสหัสสายขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโลราชาคาหิโกเวปุลสะนิเวสนังพิญโยนังสตะสหัสสังยขานังปายิรุปาสติ กุมพิโลราชาคาหิโกโสปาคาสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชาทัตตะละโถปัสสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตปิตัสสะพะหโว อินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปะสาสติกุมพันธานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตปิตัสสะพะหโว อินทนามามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรุณปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตปิตัสสะพะหโว อินทนามามหพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตรัญจะทิสังราชา กุวิโลตปะสาสติยคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตปิตัสสะภะหโว อินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทตะลัทโถ ทักขิเนนะวิรุณหโคปชิเวนะวิรุณปักโขกุเวโลอุตลังทิสังจัตโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทลมานาอัฏฐังสุ วนิกปิลวัฏวีไตเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสัทธามายากุเกนทุเวเกนทุวิภูจวิภูโตสหจันทโนกามะเสโถจะ กินนุมันทุนิมันทุจะปานาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตะเสโนจะคันทโพนะโลราชาชโนสโพ อาคูปัญจสีโขเจวะติมพลูสุริยะวัชสาเอเตจันเยจะราชาโนคันธภาสหราชูภิ โมทมานาอภิกามงภิกขุนังสมิติงวนังอัตคูนาภาสา นาคาเวสาลาสหตชกากัมพลสัตตลาอาคูปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทัตตลัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอลาวโนมหานาโคโสปาคะ สมิติงวนางเย นาคะราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปกิวิสุทธจักขู เวหายาสาเตวนามัชฌปตา จิตตาสุปนาอิติเตสนามังอภยันตทา นาคราชานามาสิสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธ สันหาหิวาจาหิอุปวหายันตานาคาสุปนาสรณะมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหะเถนะ สมุทังอสุราสิตาภาตโลวาสาวเสเตอิทิมันโตยัสสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราธนาเวคสา เวปาจิตติสุจิตติจะปหาลาโทนมูจิสหสตัญจะภริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสนาหิตวาภลิงเสนังลาหุพัทมุปาคมุงสมะโยธานิพัทธันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถากมุงวรุณาวรุณาเทวา โสโมจะยะสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทุจะเทวาสหารีจะอสมาจะทุเวยมาจันทสุปานิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตา สุริยสูปานิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานักขตานิปุรกิตวาอาคูมันทวาลาหกาวาสุนังวาสโวเสโถสโกปาคาปุรินทโททัสเสเตทัสสทากายาสเพนานัตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐคูสหภูเทวาชละมัคคิสิขาลิวะอริตกาจะโลชาจะอุมาปุผานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกา สุเลยะรุจิราอาคูอาคูวาสวาเนสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมนามหาสมนามนุสามนุสุตมาคิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกา อัฏฐคูหารโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโน ปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากาลุมหาอารุณาอาคูเวคานาสาสหโอตาตาไกหาปาโมขา อาคูเทวาวิจักขณาสทามตาหาลคชามิสกาจะยสัสสิโนธนยังอาคาปัชุโนโยทิสาอภิวสติทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัตถกาจะยสัสสิโนสัมพิตกาลามะเสฏฐาโชตินามาจะอาสวานิมานลติโนอาคูอาทคูปรานิมิตาทัสสิเตทัสสตากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกุนังสัมมิติงวนัง สัทเถเตเทวานิกายาสเพนานาตวันนิโนนามันวะเยนะอคันฉุงยีจันเยสทิสาสหะปาวุฒชาติมะขีลังโอคาตินนามานาสวังทักเขโมคตลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภมาปรมัตโตจะพุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมโลติโสจะโสปาคาสมิติงวนังสหัส สะพัมมโลกานังมหาพัมมาพิติตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโส ทัสเสถาอิสลาอาคูปัจเจกะวะสวัติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปาริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมารเสนาอภิกามิปัสสากันหาสามันทิยังเอถะคันหัตถะพันทัตถะลาเคนะพันธมัทุโวสมันตาปาริวาเลถะมาโวมุจิตถะโกนิโกจินัง อิติตัถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตละมหัจจะสลังกตวานะเพละวังยถาปวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติ สังกุโตอาสยังวเสตันจะสัพพังอภิญญายะววกิตวานะจักกุมาตโตอมตยิสัทธาสาวเกสสเนละเตมละเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตตปะมะกลงสุตวาพุทธศาสนังวีตะละเคหิปะกมุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตะสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกา เตชะเนสุตาเต บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายปาลา เมสุลาสิทธิพัมมาจะอินทาจะจะตุโลกาคัมภีรักขกาสมุทธาภูตุงคังคาจะ สะพัมมะชัยประสิทธิภวันตุเต ชัยยะชัยยะธรณีธรณีอุทธิอุทธีนทีนทีชัยยะชัยยะคะคนละตละนิสัยนิไลไสเสนะเมรุราชพลนรชีชัยยะชัยยะคัมภีระโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจภูตากาลีชัยยะชัยยะทุนิมิตาโลคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานมุขชาชัยยะชัยยะวรุณมุขสาตาชัยยะชัยยะจัมปาทินาคากุลคันถกชัยยะชัยยะคัจโคนตุลงสุกละผู้ชงสีหพยคทีปาชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนาลีปุณสุทธินรดี ชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลสัทธาสุชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสันตินสัทธาชัยยะชัยยะมังคลาลัญญาภวะเคชัยยะชัยยะวรุณยะเขชัยยะชัยยะลักขเสสุระพุชเตชา ชยชยพัมเมนทคณาชยชยราชาธิราชาชัยชยชยปัทวิงสัพพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโลหโลหลินเทวาชยชยพามาสุลักโขชยชยนาโควิรุณหโกวิรุณปโขจันทิมาลวิอินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโลวรุโนปิจะอคิวายโยจะปาชุนโหกุมโลทตลัทโกอัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตา ปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพะชัยยะลาโมภวันตุเตชัยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุชัยมังคลัง ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมาลัสสะจะปาปิมะโตปาราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาพมคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมาลัสสะจะปาปิมะโตปาราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมาลัสสะจะปาปิมะโตปาราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาเทวคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมาลัสสะจะปาปิมะโตปาราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาสุปันนคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมาลัสสะจะปาปิมะโตปาราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถานาคคณามเหสิโนชัยโยปิ พุทธัสสะสิริมะโตอายังมาลัสสะจะปาปิมะโตปาราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาสัพพมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัตโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปาราชิตปาลังเกสีเสปทวีปุคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอคัปปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุติตัง สุขโนสุมุหุตโตจะสุจิถังพมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานาลพันตเถปทักขิเนเตอัฏฐลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเน อาโลคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวะอัสมิงฐานีอธิกตา ทีคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทาลักขันตุสัพพสัตตานังลักขันตุชินะสาสนังยากาจิปัฏนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถายุตตกาเลปวัสสตุวสังวสาวลาหกา โลคาจุปัทวาเตสังนิวาเลนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเตชะ เชตะ วะเน อนาถปิณฑิกัสสะ อาราเม ตันตะโข ภควา ภิกขุ อามันเตสิ ภิกขโวติ ภทันเตติ เตภิกขุ ภควโต ปัจจโสสุง ภควา เอตทะโวจะ อุปทวา ภิกขเว ตถาคตานัง อนุปทวา ตถาคตานัง ทิตาวาสาธาตุธัมมติตตา ธัมมานิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติตัง ตถาคโต อภิสัมพุชติ อภิสเมติ อภิสัมพุชิตวา อภิสเมตวา อชิกติ เทเสติ ปัญญาเปติ ปัฏฐเปติ วิวารติ วิภาชติ อุตนีกโรติ สัพเพสังขาราอนิจจติ อุปทวา ภิกขเว ตถาคตานัง อนุปทวา ตถาคตานัง <coughs> ทิตาวาสาธาตุธัมมติตตาธัมมานิยามตาสัพเพสังขาราทุกขติตัง ตถาคโต อภิสัมพุชติ อภิสเมติ อภิสัมพุชิตวา อภิสเมตวา อชิกติ เทเสติ ปัญญาเปติ ปัฏฐเปติ วิวารติ วิภาชติ อุตนีกโรติ สัพเพสังขาราทุกขติ อุปทวา ภิกขเว ตถาคตานัง อนุปทวา ตถาคตานัง ทิตาวาสาธาตุธัมมติตตาธัมมานิยามตา สัพเพธัมมาอนัตตาติตัง ตถาคโต อภิสัมพุชติ อภิสเมติ อภิสัมพุชิตวา อภิสเมตวา อชิกติ เทเสติ ปัญญาเปติ ปัฏฐเปติ วิวารติ วิภาชติ อุตนีกโรติ สัพเพธัมมาอนัตตาติ อิทะมะโวจะภควา อัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสีตัง อภินันทุนติ <coughs> บทสวดภัทเทกรัตตคาถาแปลอติตังนาวคาเมยยะนปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาติตัมปะหีนันตังอปันตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปปังตังวิธามะนุภูพเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อเชวกิจจะมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังคลันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราช ซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอาโหรตะมะตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอชิกเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะแปล สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมยามริตัพพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปาริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตะวิญญาโนคันปราศจากวิญญาณ ฉุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสจติจักนอนทับปฐวิงซึ่งแผ่นดิน กลิงขลังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้ อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปทาวะยะธัมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปชิตวานิรุญชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปะสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะลิงสุจะมริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเทวหังมริสามิ <coughs> เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย <coughs> บทสวดเมตตายังกิจิ ยังกิจิกุสลังกัมมังสัพเพหิพะเตหิกตังปุญญังโน อนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวะอัสมิง ฐาเนอธิคตาทีฆายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพสมัตตินังสมิชันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควา เป็นอะไรวะเสียง ปฏิทานาคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาเสนีถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุภูชิตาโสถิงกโลนเตทวิหารมันทะเลเทลาจมัชชานวกาจะภิกขโวสารามิกาธนปฏิอุปสกาคามาจะเทสานิคามาจะอิสลาสัมปนาภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิ จะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวลังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสะกโลนตุสังขยังถาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธลาจะปุคลาสังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุติงสัมปะปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเตปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทาลังปเวชันโต กาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายาสัตตานังสมิทังเนตุเมธานีมาตาปิตาจะอันตชังนิจังละขันติปุตตกังเอวังธรรมเมนะราชโนปัชังละขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถาบทส่งเทวดาทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมพตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายะเสลังละขันตุสัพพทาภวะวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสุมังคลคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตลังโหนตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตลังโหนตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตลัง สัพเพพุทธาบลปัตตะปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขันพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาบลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขันพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาบลปัตตา ปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขันพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาบลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขันพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาบลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขันพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขันพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขันพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขันพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตา ปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขันพันธมิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถและ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ สวัสดี